แล้วไประยองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเกิดมีมีเรื่องของความวิตกกังวลอาหารทะเลโอ้โหเพราะว่าระยองเคยเจอนะไม่ใช่ไม่เคยเจอ
เอาน้ำมันนะครับที่น้ำมันรั่วอืมใช่น้ำมันรั่ว
เจอเมื่อเมื่อไม่นานนี้ใช่ไหมเอออาจารย์อารักษ์แล้วถ้านี่เจอเข้าไปอีกดอกหนึ่งนี่เป็นยังไง
ป่านนี้ ป่านนี้ยังชดเชยเขาไม่เสร็จเลยครับแล้วก็กระบวนการชดเชยก็ล่าช้าอันนั้นน่ะเสียหายจริงๆเพราะน้ำมันมันรั่วนะครับแล้วก็มามาเปื้อนชายหาดมาทำให้ปลาทำนู่นทำนี่อาหารทะเลเละเทะเน่าหมดเลยครับ
เออ ครับ อืม อืม ครับ อืม
อ่าเพราะว่าผมไปพัทยาเนี่ยครับอ่าวัตถุดิบยังไม่มีเลยครับวัตถุดิบเขาบอกขาดเลยครับเพราะว่าเขาเขาเขาไม่ยอมรับกันเนื่องจากมันมีไอ้ปนเปื้อนนั่นนั่นคือน้ำมันนะไม่ใช่ถ่าน
ครับ อืม ครับ
<laughs> ไม่ได้สารกัมมันตรังสีนะ
อ่า อ่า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  ใช่ เนี่ย
อืม
เอ้ผมถามอาจารย์นารักษ์กับพี่บวยแบบไม่รู้นะ อันนี้ถามนะเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี เขาเขาฟังอยู่ใครรู้บ้างช่วยตอบมา คือ
อ่าฮะ
คือเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องสคบใช่ไหม คุ้มครองผู้บริโภค
ใช่ ครับ
แต่ก็ต้องรอให้ผู้บริโภคเดือดร้อนหรือว่ามีข้อร้องเรียน
ใช่ใช่ใช่ต้องมีความเสียหาย
อืม
คราวนี้
ครับ
มันมีหน่วยงานไหนที่ที่เขาเรียกว่าคุ้มครองเขาเรียกความ ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมีไหม
อืม
ที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ ที่เกิดจากการกระทำมันประมาทเลินเล่อผิดพลาด
อ๋อสิ่ง
การ
ก็
แวดล้อมอ่ะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่เนื่องจาก
เอ่ออะไรเงี้ยที่มันเกิดความเสียหายกับชีวิตทรัพย์สินแล้วก็
ก็ ก็ตำรวจ
เศรษฐกิจของประชาชนมีไหม
ตำรวจฮะตำรวจมีมีมีตำรวจปคมเหมือนกันฮะ
เอ้ยไม่ มีเหรอ
ก็ ก็กรณีนี้เนี่ยเอ่อวันแถลงข่าวถ้าอาจารย์สุรชัยยังจำภาพนั้นได้ก็คือว่า
ครับครับ
มันจะมีผู้การจังหวัดปราจีน
อืม
อ๋อ
มาร่วมแถลงด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็ด้วยความที่เป็นนักข่าวอาชญากรรมเก่าอะนะผมก็มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมท่านเกรงอกเกรงใจเจ้าของโรงไฟฟ้านี่จังวะ
อืม
มันควรที่จะแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ควบคุมตัวมามาสอบว่าเฮ้ย
ใช่
มึงอธิบายกับสังคมหน่อยดิว่ามึงเก็บรักษาไอ้ไอ้ไอ้สารอันตรายนี้ยังไงแล้วทำไมทันทีที่รู้ว่าหายคุณไม่ไปแจ้งที่ปรมาณูเพื่อสันติทำไมคุณปล่อยเอ่อเพิกเฉยอยู่เป็นเวลานานมันเข้าเข้าความผิดหมดนะแล้วทำไมเกรงอกเกรงใจกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่ กฎหมายก็ระบุไว้นะครับครับมีบทลงโทษมีอะไรพวกนี้ด้วย
เพิ่ง ใช่ไหมเพิ่งจะแจ้งความดำเนินคดีกันเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้เองอ่ะ
อืมอืม
ทำไมเกรงใจกันขนาดนี้
แค่ผม ผมถามช็อตเอ่อเขาเรียกเอฟเฟกต์มันตามมาอย่างเช่นคนที่มาออกเอ่อคลิปว่าเอ่อถูกยกเลิกการสั่งซื้อผลไม้
เออ ครับ ครับ
ถูกยกเลิกการจองห้องพักโรงแรมที่พักรีสอร์ท
อืมอืม
คนพวกนี้เกิดความเสียหายทันที
ใช
อืม
่
ประเด็นที่ผมถามคือว่าเนี่ยเขาสามารถไปร้องไปเรียกร้องกับหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เอ่อก็เลยคุ้มครอง
อ๋อเออ
เศรษฐกิจชีวิตทรัพย์สินเขามีไหม
ครับ
อย่างน้อยวันนี้สวนเนี่ยเจ๊งแน่ๆไม่งั้นไม่มาลงคลิป
อืมอืม ครับ
อย่างเงี้ยเขาเสียหายเนี่ยเขาจะไปร้องใคร
อืม
เพราะเรายัง
ผม
เออ
ไม่เห็นเลยว่าหน่วยงานที่ควบคุมกำกับ
ว่าไม่มีนะอ่าผมว่าไม่มีไม่มีองค์กรโดยตรงครับ
ไม่มีนะอาจารย์มีไหม
ครับ
ไม่มีองค์กร
อืมอืม
ไปคุ้มครองผู้
ที่ดูแลความ
ไม่มี
บริโภคก็ไม่ใช่นะ
เสียหาย ใช่
ครับใช่ไม่มี
โดยตรงไม่มี
เออ
อ่าฮะ ครับ
อาจจะเป็นเพราะกฎหมายบ้านเรามันบอกว่าเวลาจะสูญเสียเวลาจะ
อืม
อะไรอะร้องเรียนหรือเวลาอะไรมันต้องมีความสูญเสียครับครับ
ครับ
ครับ
เพราะผมจำได้เลยจำ
อืม
wording ได้เลยว่าอ่าทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรปกป้องเพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหายก่อนนะครับ
อืมอืม
เขาก็บอกว่ามีคนบอกครับเขาบอกเขาไม่อยากติดคุก <laughs> เพราะว่าความเสียหายมันยังไม่เกิดถ้าคุณไปช่วยเนี่ยถือว่าคุณคุณคุณช่วยเกินเกินขีด
อืม ครับ อ่า
อ๋อ
เกินขีดห้ามป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายผิด
เออเออเออ
ผิดเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือต้องไปเยียวยาความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอาจจะเกิดจากแนวคิดของของราชการเราอะครับว่า
อืม ครับ อืม
ในกรณีถ้าคุณ ป้องกันเลย preventive เลยนะจ่ายไปเพื่อไม่ให้มันเกิดเนี่ยไม่มีใครทำเพราะติดคุกหมดเนื่องจากทำเกินเลยต่อหน้าที่
อืม อืม อ่า ครับ
นะแต่ถ้าจ่ายไปเพื่อเยียวยาชดเชยความเสียหายเสียแล้วเห็นแล้วเจ๊งแล้วแล้วไปช่วยแล้วก็ช่วยเต็มก็ไม่ได้นะโดนอีกนะหาว่าช่วยเอกชนก็ช่วยบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยช่วยได้
อืม อืม ครับ
ครับ
อืม
มันก็เลยติดแนวคิดเป็นเป็นจิตใต้สำนึกเลยว่าเวลาจะช่วยประชาชนเวลาจะอะไรต้องปล่อยให้เสียหายก่อนครับเคยมีหลายครั้งเลยครับเกี่ยวกับองค์กรอย่างเช่นสมัยก่อนนะครับกบขก็มีตอนที่เขาทำ
ต้องต้องปล่อยให้เสียหายก่อน เออ ครับ อืม
เรื่องของชดเชยใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยทุกทีเนี่ยเขาจะรู้แล้วนะว่าเขาจะได้รับอะไรเท่าไหร่นี่จะมีนาอยู่แล้วนะครับคุณยังไม่บอกเลยว่าจะยังไงจะจะจะไอ้ยื่นไอ้แบบแสดงภาษีอยู่แล้วเขาก็โวยวายผู้บริหารระดับสูงในเวลานั้นอ่าก็ก็มีโทรศัพท์ไอ้มีวิทยุไปสัมภาษณ์เขาบอกเลยขณะนี้เนี่ยอยู่ในวันที่เท่านี้ยี่สิบมีนาเพราะฉะนั้นความเสียหายยังไม่เกิดอ่ะ
เออ
คุณต้องรอสามสิบเอ็ดมีนาแล้วมันยื่นไม่ทันเหรอความเสียหายเกิดแล้วคุณถึงรับผิดชอบเหรออะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
เพราะเขาก็แค่เทียบบอกว่าในในในสมัยก่อนหน้าเนี่ยนะครับแค่เลยสิ้นปีมาสามสิบเอ็ดธันวามาไม่ถึงเดือนก็มีตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วเขาก็สามารถจะบริหารการยื่นได้แต่อันนี้จะสิ้นเดือนมีนาอยู่แล้วยังไม่มีตัวเลขออกมาให้เขาเลยแล้วข้าราชการนะครับที่อยู่ในระบบต้องไม่รู้กี่ล้านคนอะไรแบบเนี้ยนะครับครับ
อืม
ผมยังจำติดหูเลยเพราะว่าเขาผมฟังวิทยุแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสัมภาษณ์นะครับเขาก็สัมภาษณ์เขาบอกเลยขณะนี้ความเสียหายยังไม่เกิด
ครับ อืม อืม ชุดความคิดแบบแบบดึกดำบรรพ์มากเลยนะฮะ
อืม ครับแบบข้าราชการก็จะเป็นแบบนี้
เออ ครับ และและประเด็นเรื่องของซีเซียมเนี่ยนะก็ประหลาดนะอย่างที่อาจารย์สุชัยบอกเอ้ยคนนู้นบอกว่าเออนิดเดียว ไอ้นิดเดียวเนี่ยผมก็ผมก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะว่า
อืม
เฮ้ยไอ้ที่มันปนเปื้อนอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่ถึงมันถึงจะเป็นอันตราย ก็ไม่มีสเกลพวกนี้บอกให้ชาวบ้านนะ
ครับ
เออก็แบบมาแบบมึนๆน่ะตีมึนเพื่อทำให้ชาวบ้านมึนตามไปด้วยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะว่าตกลงมันมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติเท่าไหร่แล้วถ้าถ้าเกิดมันมีการปนเปื้อนจากซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดจากโรงงานเนี้ยมันจะทำให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่และระดับไหนถึงถึงเป็นระดับวิกฤตเพื่อชาวบ้านก็จะได้รู้ได้เองด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะไม่มีเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะเออทั้งทั้งที่ไอเนี้ยมันก็คือหน้าที่ของพลังงานปรมาณูเพื่อสันติคุณต้องบอกสิวะว่า
ถูกครับ
ธรรมชาติมันมีอยู่แล้วประมาณนี้โดยค่าเฉลี่ยแต่ถ้ามันเกินไปขนาดนี้เนี่ยยังถือว่าอยู่ในขั้นอันตราย แล้วก็ขั้นวิกฤตคือเท่าไหร่มันก็เหมือนกับฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเรียนรู้ว่าเออถ้าถ้าอยู่ในระดับ ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม โอเคสบายสบายแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมันเริ่มเกินกว่า ห้าสิบเนี่ย
เกินสี่สิบอ่า
เออเริ่มไม่ไม่ไม่ดีแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ไม่มีการบอกเลยว่าสเกลมันควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ อืม
เออ ก็แล้วเนี่ยเหรอ
ผมคิดว่าคำตอบก็คือไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่ามันหายไปเท่าไหร่เออไม่รู้เพราะมันไม่มีคุมอะครับใช่ไหมคือถ้าคุมหลอดมันคุมอะไรมันมันรู้อยู่แล้ว
ไม่รู้กูยังไม่รู้เลย เออ อืมอืม
บอกได้ exactly ตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับว่าเออมันหายไปเท่านี้ไอ้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่รู้เพราะขนาดไปเจอไอ้ที่โรงงานเหล็กคุณยังมาบอกเลยบอกว่ายังไม่รู้ล็อตเดียวกันหรือเปล่านี่ก็จบแล้วพี่
อืม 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 อืม
ลิเกเลิกแล้ว <laughs> แบบเนี้ยแสดงว่าคุณไม่รู้เลยว่ามันมันมีอยู่เท่าไหร่แล้วมันหายไปเท่าไหร่นะครับอ่าและไอ้ที่มันทะลึ่งไปผสมอยู่กับโรงงานเหล็กนั่นน่ะมันมาจากล็อตไหนใช่ไหมฮะคือถ้าค
เออ ครับ อืมุ
ณไม่แน่ใจคุณก็ต้องตามล็อตมันให้ได้ว่ามันล็อตล็อตไหนอ่าอันนั้นอยู่กับอีกโรงงานหนึ่งอันแล้วมาได้ยังไงล่ะมาลงหลอมเหล็กได้ยังไงแสดงว่ามันหายจากอีกโรงงานหนึ่งมามานี่เหมือนกันใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม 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 อ่าฮะ
ก็ก็แปลกใจมากในการ
ใช่
handle กับปัญหานี้ซึ่งมันควรจะจบ คือถ้าองค์การปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยนะครับสถาบันเนี่ยออกมาเนี่ยมันต้องจบนะพี่พี่บ๊วยพี่สุรชัยมันต้องจบเพราะว่านอกเหนือจากคุณเนี่ยผมไม่รู้จะไปถามใครแล้ว
อืม ใช่ ใช่ ถูกคุณคือคนที่รู้ดีที่สุดเออ
ครับ ผมไม่รู้จะไปถามใครละ ครับ ครับแล้วก็สารกัมมันตรังสีเนี่ยมันก็ถูกควบคุมนะครับคุณก็ต้องเป็นคนควบคุมเพราะฉะนั้นคุณไม่รู้หรือคุณพูดวกไปวนมาเอาภาษาอ่าพอ
ครับ เออ ใช่ อืม อืม
เยอะหน่อยก็พูดภาษาอังกฤษเยอะหน่อยเห็นไหมฮะมีไอโซโทปมันต้องมีอิเล็กตรอนมีนิวตรอนโปรตอนอะไรของคุณมีกี่ขากี่แขนนะมีแตกไปนู่นไปนี่เอ้าตัวค่าค่า
อืม <laughs> เออ อืม เออ
ซี ไอ ของมันนะครับค่าไอหน่วยหน่วยวัดไอ
อืม อืม
radioactive ของมันนะครับ
ครับ
นะครับโอ้มันมีนู่นนี่ไปมีแบคเคอโรมีนู่นมีนี่อะไรของคุณ หมดเลย
<laughs>
<laughs> คำตอบคือไอ้พูดอะไรของคุณไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอืม
ชาวบ้านมึนชาวบ้านมึน
อืม ใช่ครับครับอาศัยภาษาอังกฤษเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออเออ อืม
อาจจะได้ถามจะผู้สื่อข่าวจะได้แบบถามน้อยๆเพราะไม่รู้จะถามอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้ครับ
เออ อ่าฮะ
สรุปแล้วกูติดนี่สรุปแล้วเขาชาวบ้านบอกกูติดหรือยัง
ใช่ใช่ เออ
ใช่ไหมและอีกอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเครื่องไม้เครื่องมือถ้าเป็นแบบนี้ในเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดไอตัว radioactive เบื้องต้นนะครับไอตัววัดรังสีเบื้องต้น
อ่า
ที่ไหนมันก็มีโรงพยาบาลก็มี
<laughs> ครับ
อะไรก็มีคุณก็สามารถระดมมาวัดเบื้องต้นก่อนนะเพื่อให้
ครับ เอาเขาบัฟเขาบัฟตรงนี้เขาเขาบัฟนะวันแถลงข่าวเขาบัฟบอกว่าไอ้เครื่องมือที่ที่เอ่อมีมีกันอยู่เนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเหมือนกับที่ที่ที่ผมมีที่ที่หน่วยงานนี้มีเออเพราะความน่าเชื่อถือต้องต้องอยู่ที่หน่วยงานผมนี่
นะ ครับ อืม นี่ ที่ตัวเขามีเออครับ อืม เนี่ยเอาลีก็มากันคนอื่นอีก
อ้าว เออ
แต่ถามว่าไอ้หน่วยงานคุณเนี่ยมีความสามารถที่จะ handle ไหมคำตอบคือ
อืม
ยิ่งพูดยิ่งงงอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าฮะ